G-View Advice ASRock King ไอ ที Network X-Shot สวัสดีครับ พูดกันถึงแบรนด์ EVGA เนี่ยทางฝั่งอเมริกานี่เขาขึ้นชื่อเป็นท็อปของตลาดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟีเจอร์คุณภาพแล้วก็หน้าตานะฮะ ตัวนี้ที่ผมอิงจะเป็นเมนบอร์ดในซีรีส์ X เก้าสิบเก้า นะครับ ชื่อรุ่นว่า X เก้าสิบเก้า FTW-K นะครับ บอกไว้เลยว่าตัวนี้พิเศษแน่นอนจะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าฮะ หน้าตาของบอร์ดโดยรวมนะครับ ก็เห็นว่ามันขนาดใหญ่ปกตินิดนึง เพราะว่าตัวนี้เป็นขนาด Extended หรือว่า อี เอ ที เอ็กซ์ นั่นเอง Socket ซี พี ยู แอล จี เอ สองพันสิบเอ็ด สาม ล้อมรอบโดยภาคจ่ายไฟทั้งหมด แปด เฟส ตรงนี้จะเป็นภาคจ่ายไฟแบบดิจิตอลอยู่ใต้ Heatsink สวยงามเลยครับ ข้างๆ Socket ซี พี ยู ทั้งสองฝั่งจะมี สล็อต แรมทั้งหมด แปด Channel วิ่งแบบ Quad Channel ตรงนี้ก็ตามมาตรฐานของ X เก้าสิบเก้า รองรับบัสสูงสุดที่ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ตรงบริเวณมุมขวาบนของบอร์ดก็จะเห็นว่ามี On-board Power และ Reset Switch สำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานบน Test Bed นั่นเอง ตรง Expansion Slot นะครับ จะเห็นว่ามีช่องยาวทั้งหมด ห้า ช่องสำหรับใส่การ์ดจอนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ลองเช็คกันดูดีกว่าว่าสเปคของคุณนั้น ซี พี ยู support กี่เลนนะครับ แต่ผมบอกคร่าวๆไว้ก่อน ถ้า ซี พี ยู คุณ support จริง บอร์ดตัวนี้สามารถรองรับได้ที่ โฟร์ way เอส แอล ไอ ด้วยฮะ ช่อง เอ็ม ดอท ทู ให้มาแบบ full size หนึ่ง ช่องนะครับ ตรงนี้ก็รองรับ เอ่อ พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ ก็น่าเสียดายที่ให้มาแค่ หนึ่ง ช่อง นอกจาก เอ็ม ดอท ทู แล้วยังมี SATA ให้มาทั้งหมด สิบ พอร์ต เป็นแบบ Native ด้วย ไอ โอ ด้านหลังต้องแจ้งให้ทราบกันนิดนึงว่าเรายังไม่เอาฝาครอบลงมาเพื่อให้เห็นชัดๆกันนะครับ ฝั่งซ้ายเริ่มกันที่ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ทั้งหมด สี่ ช่อง ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Type A และ Type C ปุ่มสีแดง Clear ซี มอส หรือว่า Reset BIOS นะครับ ถัดมาจะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีก สี่ ช่อง แล้วก็พอร์ต Gigabit Ethernet LAN จากทาง Killer อี สองพันสี่ร้อย และ Audio Out เจ็ดจุดหนึ่ง พร้อม Optical ฮะ ถือว่าเด็ดจริงๆนะครับสำหรับ X เก้าสิบเก้า FTW-K จาก EVGA ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของ พี ซี บี ที่มีมาให้ แปด layer มีการรองรับ โฟร์ way เอส แอล ไอ ใช้ชิป Networking ของทาง Killer นะครับก็บอกได้เลยว่าตัวนี้ผู้ที่ต้องการจะจัดสเปคเต็มๆ ใส่การ์ดจอเยอะๆ แล้วก็เรียกได้ว่าคอมสุดทุกอย่างมองเป็นบอร์ดตัวนี้ได้เลยนะครับกับราคาแค่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าถูกจริงๆนะถ้าได้ของคุณภาพระดับนี้นะฮะยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท Extreme Micro Computer ด้วยนะครับที่ส่งเมนบอร์ดเจ๋งๆอย่างนี้มาให้ในรีวิวยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวันสวัสดีครับ